ถ้าเราเจอปัญหานี้นะครับเพื่อน อ่าอย่างเช่นนะครับ ไขควงของเรานะครับอ่ามีการสึกหรอนะครับ ไขควงแฉกของเรานะ เวลาเราขันนะครับอ่าหัวสกรูนะครับ เพื่อที่จะยึดสายไฟนะครับ ขันแล้วมันไม่อยู่นะเพื่อน นะครับ ขันเสร็จแล้วมันยังดึงออกได้อยู่นะครับ ให้เราใช้นะครับ ให้เราลองใช้นะครับไขควงนะครับ ที่เป็นไขควงแบนนะเพื่อนนะที่มันเป็นหัวแบนนะครับ ลองมาขันดูนะครับ เพราะว่าสกรูพวกเนี้ย เขาจะทำมาอ่าให้มันสามารถใช้ได้ทั้งไขควงแฉกกับไขควงแบนนะครับ ถ้าเป็นอ่าฝั่งแบนนะครับ มันจะแน่นกว่านะครับ แล้วขันแล้วมันมันจะอยู่ นะครับ นะครับ ขันแล้วมันเหมือนจะแน่นกว่านะเพื่อน นะครับ ลองดึงดูนะครับ มันก็ไม่ออกนะครับนะแข็งมากนะครับ ขันแล้วมันโอเคนะครับ แน่นมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้คีมดึงนะครับ นะครับคีมดึงก็ไม่ออกนะครับนะในก็หมดปัญหาเรื่องไฟติดติดดับดับได้เลยนะครับนะ